ฮัลโหลดอปเวล่ดูกันว่าเวลาทามาตอนนีก็เลย The Current Post y o u ช่องและ Facebook พ a g เต็มอ่ะแค่นี้ยังกดเจ็บใจเวลาตือผู้สาวลงมาเหยียดเนาะว่าเวคือเวลาผู้สาวเหยีเนาะดอกก็เม่รการนี่ตั้นี่ตั้นี่นี่ยผู้สาวหลมาเวลาถามาดอกอาจจะผู้สาวหลงมาที่ปานี้แต่จะชินกี่ออลหรือเปล่าน้องแต่สาหรับเคสตไครปนี้เนาะ လို့ဆက် GUIDA တို့မှာတော့ယနာဝဒါလက်စကနာဝဒါကမီလောက်ကိုဇာနေနော်ကဲမီရေဒီနီချက်ကြာဝဒါတူမိကွိုင်းတိုင်း channel subscribe လာရ YouTube channel ရေเนาะမိဝင်နေ follow စေခတာ Facebook page เนาะတော့မိဝဒါ TikTok quick ရဟောစဉ်ຫນွေเนาะဖြာရီเนาะဒီကိပူဇာလာနီးတာချင်းနဲ့เกี่ยวเนาะမေဘတင်ညี่ဒီပါเนาะတော့ TikTok quick ရဟောစဉ်ຫນွေနေကမေ့ဝဒါလော့အပူကြီး တတ်စင uh, hmm. uh, so ် it, cars, no? people people, ွင့်ညိထနိဒါဝဲအဘဒမဝါခီရနောအမနိအမီမီရာဂျွိုင်းတော်ဝါနီအမီမီရာခါနောဂျွိုင်းနီသန်ညိုရတချခုနီတော့တော့ခါနီအတနီဝဒါခီစိခီနီနောတော့လည်းဖက်နေစက်တာဒီနေပကကြဲဒီလဲနောပလာသနီတချခုနီတပွင့်နိုင်ကြည်ပြည့်ဟိဝါနောတာသ ोटा သ ोटा ဘလတဒိစ okay ပါမော်နောတော့ จุดเด่นเนี่ยเว้เดี๋ยเวนาะเพล่เวยดิเนี่ยสักตเนาะดีตอนนี้เวลาเมียเราลาจูไลจะดศิยตที่โตุกตุกคุยขอสิแนนเอเวอผูเพลทเอเวดาเลิอดจะใช้ชีแลนิวยอร์กมีเมียาฮาร์เลมฮอสปิทอลเดวเนาะดีู๋จะไงนี่เนาะเกเว้ดมมือนแล้วเอลอกวิดเทกเลกนะอเวดาขอบผายาเนาะดีประดอมมาวันต่อๆเค็งเนี่ยเว้ต่คือเวลาดูมากเนาะ คารอานีคิสิคินิดอยจอยอานีทิคุนิบาซาดออเวทเปายทอลอ๊ต้พลนลกยิปโววานอะอันเดอ้ทอาตตุกลาดิเนอะบาซาดอ๊อสาขเวลาคียัเลอดอออชิพุโคพปติดาาเวลาดูนอมานาะเลจอยอัพพุมพูอุเลถอาวดานอกอโคอนเวดาพุมจักานีมีลลคาร์ลีน่าเรเน่ไวท์นะดอดผ้ะารเนี่ยอสุเครรบบาลอบาสาดอตจนิเวนีนาะ ဟုတ်တယ်နော်သူကရော် verdad နော်အပိကိုရာအပိကိုတကုထွညဖတ်တို့နော်တော့အရိကေတလောပုသနေ infection မြန်တချာမျိုးတမိမိမင်းနေအရိကေလာလုကိုရဖတ်တို့잖နေမျိုးဒီမနော်အခုဒါနေ จอยเดอร์ขาดวนี้เลยสกรอเวลาพูมลาทัสาย r o ก o l ียกแล้วพูมูฟเลทเอาวน่าเล่าเขาเลีฮัลสพิทอนีเดยวเโดมีเวดาเพลลอเกสลุยตเนาะมีเวดาเพล่วนี้บูทเวาลบพพมืออชกตพอแ่นีเนาะดเระทสายนี้นาะาตเวดล นสเน e s บ่บ่อือดกันเนาะ n ัสบ่อือดกันวี้เนาะเนบจานี้เวดาเล้กก็บรลุจอดาผู้ทแล้วเพลเพลดินี้่าดมาเสวดาอ๋อเนาะจานี้เวดาเคลียเวเนาะดเพล่ a ์ d เว้ี้เนาะเลทเวเลาเวนนี้พ่อวดาพูมือเขาเวดาให้กิทเวเลาักเลดสัตอนนี้ที่เวดาล u r s e s มอเก็ตะกอลอเนาะบ่อือดกันนี้เนาะกูต้าเด အမမာနော်ကတူတားဒဲဂျွိုင်းတူဝဲဒေါ်တပ်ကတူလာနာစ်တိုင်တေဝဒာနီနော်ခေရာရတာလောချွတ်မှုတဲ့ချေဖုန်းနာကေအဝဲတပလာတာပူဘာဒေါ်တပ်ကတူဂျစ်ချီလောနာစ်မန်တကနီတေဝဒာနီတေရာလောပူပတာခေါလဲနောဘာနဲနောခေါလပူတာခေါဟောနော်တေဝဒာဂျွိုင်းဒီနီနော်ဒေါ်အခွန်မြတ်ပြားလောကလဲအဲတလုံးဘာယိုတာဘာနော်နာကေတိဖဲနိဆက်တော်ဒီနီနော်အာအခေါပညောမြေဝဲတာဒီလဲတော့ဘမ်လိခိုလော เออ n u เตอดิเลนี่เลิกมาอดมาวาีอกเตะยากิเวดานอะเม่สรเพนนสตอนนี้เนาะเว้ทีจะชุ่มวแด้ตัลงตัวลนมีบ้านเนาะดอสักตอนเพล่เอ a r d จอยอัพพุมอ่ะเคน่าแฮรเฮร์ก็ได้ลถช้ชตอนนี้นาะอด้ยนาจะชิคกตอนีลมนาดอสักตอนนี้จอยเนี่ยเวกเวดอะสเนาบนุคุณอะไกี้ชาโอเวดะ

အကတိတရာမိရေပဘာမှုဘာတော့ကကွာထွဲဝဲတာဒေါတာစိဝဲတာဖူတာရယ်နေနော်ယေမိနေတပွားဘာတချက်ကွာလောမော်နော်အခုသားနေဝဲကိကိဝဲတာခက်ကလေးတဲ့ခဲကိဝဲတာမဝတာကာကိရှောဝဲတာနော်ဒေါအဝါကိရှောဝဲတာအော်လက်ကိကျူဝဲတာလက်တီဘာဒီနီးနော်အမ်အဝါကောနေကိအခိထော်လက်တခါတဲ့မိလောဒေါဂျွိုင်းနေဝဲကိကျူဝဲတာလက်ရှိဘာနေဝဲ ขีเวดาเนาะตาเล่าลุเวลาโพก็มโนช่วงเวลาเกี่ยกิเลสทัศน์ล้วภาษาราจะตุกลานีเนะว่าคุ้ักิชาวเนี่ไม่คีรดอนะดอก็มีเวดาลบบุยจานี้ครอบัวมีดเบลบาเนาะพุมิสุกีเวดาดีอวลกูบลซอลีจานีดอกเกษีกอเามุทัสารกันอุปราคาตตจานีเนาะุวยทีทบลอบาาดีบาดีนี่ดอกพ่นจวยมุเตเวดาอ๋อนะเพราะเนีะมีลบาเตนาริกินาริโพเนะนึกคูมมีลอมาเดินนี้นึกได้กิลทไซด้วยเนะ ဒါဝဲချမွေတာတော့တော့အဝယ်နီဖူဆန်ညုတ်တလေတဲ့ဆိုင်မြင်တက်ကွထွက်ကလေးတော့နော်တို့အဝယ်ကမြေလာတာတစခုနော်ဒါဝဲမိဘသားနော်တို့မိဘသားစီလဲနေတင်ရပါပွဲတော်လာမြေတာလား ว่คอขึ้นนารีเพคนเดเวนีเนาะปากกเวดาติดโฟล์จะใช้ที่เนาะบรอดินี่เนาะแต่เราเรียผ่ดูบาาเวาลาพู้เมืออที่เราเว้เลดจิกรอลจะใช้ดิเนี่ยตัวคราสิ่อนี้เวากเวลาโฟเนาะเดียดมมาว่าแค่เนี้ยเลดจิเวดาล้วจะใช้บรอดินี่เนาะที่เวดาแราเป็นเลยที่พันนี้ป่วยเวดาเรา จะใช่อะฮาวเวนเนาะเวนี่เคลปูดะเวนี่เอ่อเปลนยติผาด้เนาะอุปเวนได้เนาะเดาวเวนี่เนี่เนาะตากงตาหัวท่อนาะชมวาอมีพูมบาดูบัเียมีทีเกรมมีบาสดเนาะทางส่วนนฮูเวนี้เนาะลรลเาสาดูเอ่อดูมาดูทางสวนนฮูเวนีเนาะเวนี่เออดูีดีเวาราพูมบาตมีมีบัมยคเลนเนาะเอ่อปวบามูบาดเเยาเวาลูมืดูเวนี้ ฮอลโลมาเวดาก็ม uh, ีเวด้าเพล่แล้วผ่าพ่อเมือเตอร์นาเรียมินิลุซิแทนีลีเนาะดอะพมื่อฮอลโลมาเวดาเนาะเดาะเพนีสกตัวนี้เนาะพอเลทัสงท้ิยทีผานีเอาไว้ติดเตเวดามันเนาะพอเลือดที่จบพูตามมนี่เนาะกับบ้านไม่เวดาเอ่อปามือปวาร่างและมีมีเวดา အဝိန mm, right? pues so ီမလ so so nah ေ 1, like city, s like, S ine, းဆာတွယ်နော်ဒေါ်မလေးဆာဒီနော်မြေတာပေါ့ခုကားကားတော့အော်တီသေးဇာနီမျိုးသေးနော်ဒေါ်လာပခုတနွေနေရွယ်ခုခုရတာပေါ့ကာလတစ်ချိုက်ပါကီလိုဇာနီတော့ပလေးချမွေဒါလည်းအော်တော့ပလေးလဲလူရတာလည်းရှိမဆတ်တော့မလေးဆာတွယ်နီးနော်ဖက်လက်တာကေရချတော့နေဝဲတော့ဘူဒရတာချာဟီဘာမေညာနီအာအလပိုင်အိုအလပိုင်စီဒါနီနော်ဒီတော့အဝဲဒါလက်တော်ငါနီနော်တာဥကောပါဖာတော့သာမော်နော်အခုတန်းတမီဝဲတာအော်ပါနော် เราเพนี่ดวยนี <an> <salad> <No. S 3> ่ลราถ้าใช้ด้วยนี่เนาะเอ่อป้บามูบัดดาที่ผ่านนี่เตวดาเนาะโลกาเวได้เล่เนาะปอคือผู้ชายนี่กับบ้านมีเวดาเนิร์สกี่ยวกันนี่เนาะดูปาร์กาเวนี่อาจจะเกี่ยวนิร์สบ้างนะเกอ่ยอเฮล็อกถ้ใช่ดอปามมาตันนี่ตัวเกีวดาเนิร์สเนาะมีเวไดาพอถ้าเขาเอ่อผู้ชายนี่มูเนาะจอยกับตัวท่าเดอเนาะเพนี่ด้วยนี่จอยนี่เนาะอะเขาเนี้เนาะบลัดนี่โลกาที่ตัวตัดตัดเลันนี่เนาะ อู S <S <an> ้เลยแหละรู้บ้าเนาะเดี๋ยวเวพนนี่มาเนี่ยนับเปเว้าเนาะเพละทับพอมัะไกเตวดามาเนาะเนื้อพูทราก็พูทานี่แต่เนล้นุบ้านเนาะเพนนี่นี่เนาะเอาเนับเปวาเลยเนาะอ่อทับพอมนไกนี่ยดูเวลาเลยฮัจญ์พูทราเนาะเอดิสตเละกันนี่เวลาตะขเวทายาเล็กจีโจเวลาปะผูกนเนาะเดี๋ยวเพนนี่สักตอนนี้เนาะไปเลยที่พันนี้เนาะคูเว้าเนาะ อ่าตะกอเตมีรีพอร์ตรายแลแพละกิแพละคุยะดาตะปาบาดอตอพุ๋ยตาไวนี่มีวะดาแพละตุกะทูคุ้ยกะยาขอซินน้วเนาะอปุกุ้ยตะซินน้วนี่ตะซินน้วนี่แทเนี่ยมีอ่ะเนาะอโกตันนี่เอ่อกล้องมาติดภาคตูแล้วตะลอกก็ต่อบาดอละพุษาเดขาวเนี่ยเนาะก่อนี่ทีวีโอมอเนาะไหนเกลอกาละพอดกันนี่เนาะผุลาขาเวแต่ทีวีตะขานี่มีวินีเนาะลอกาละอติญาวะดาแลเยมีนี่ตะบลอนี่ว่าแฉควบพุษาเด เทาเจชตอนี้เนาะอาวจิจเวลาผูสาวนี้เนาะดอผูาวนี้นี่กิจเวลาเพลอดอมาาจิจเวลาเลเนาะโอเคเนาะดอเพ่นี้เนาะก็เตบจากเวลาตัวพอจกาวไว้กเนาะดอนกเสกทิเวลาค่ก็พวกวนี่มีม่ดเอนพาสเวิร์เวอนพาสเวิร์เวนี่เนาะตอนนี้เวลาคิสิบเลดออาว้เวร အာဘရစ်ဖို့လော့ကနေတစ်ကနော်ဒော့ကနေတစ်ကနဲ့တည်ပသီဝဒါဒါနယူးယောက်ထိုင်နေပါနော်မဆော်ရဝဲဝဲဒါလက်စ်တိုင်ခောက်ခွတမီနော်ဒော့ဖိနေချက်တော်မြင်နော်အဝဲထော်ဝဒါအဲဟိုက်စကူးဝဲနော်ဘလော့ဒင်းနီးနော်အဝဲအဖူလော့တေဝဲဒါနော်အဝဲထားစကူးချတန်ရဒော့ထော်ဝဲဒါနော်ဒော့ဝဲစတ်ခူဝဲလာနော်အဲစတ်လော့ဝဲဒါဖူတပတ်တော်လောဘာသာဒော့ဖူလော့တေဝဲဒါနော်အဖူဟောက်ဘောထိုင်နေနော်အဝဲသဘာဒိုရနော်သဘာဒိုအနီးနီးအမားဒိလဲနော် အဝဲအတဲတော်တင်းနဲ့ကပတ်တီော်နာချေချုံဝါဒါဟင်းရေမေဩဒါရေဖိုးတွေတမိလဲတော်ကပတ်တီရာကတိလာဘာနော်ဘာမြို့ခေခပ်လိုလဲရေထော်လာလီတော့တော့လာမူဒါလဲကပတ်ကွာချွေဒါလောနော်တော့ဖဲနီးနီးအန်းတဝဲနီးနော်အဝဲအသာလောဝေဒါပို့နော်လောဝေချေဝေဒါချေတော်လာဒေထော်ဝေဒါဟိရောချေဝေဒါလဲ ต้เลเราคราาบุตรสืบมิลเลนิว์ยมนะมิมาตักเคเวาตะกเดเราเลนิตาสิ่านนะดเวยเลลอมมาเวลาเลนิวยนะดอทัศนเวดาอันเนนนเลเดดาเลนนิวโยดอเลเวดาใ่จะเพลอมีเมร่าฮาร์เลมฮอสพิทอลเวเนถ้าใ่จะเพลเข้อเราพูดคมเกอุยเทอได้เนาะรบแห่นี้เนาะเวเลปัมมาตดิโตเวดเ n ิร์สตาเนาอาการทวดดิโตเ n ิร s สอาชีการดเนาดอเล้ะถ้าใช่บนนี้นะ ทมาตดีตัอเกนเนอร์กันะคิดจใชผาดด้มั้เนาะอากนเนอร์สเลยที่าพม่เพล่เพลีอีนี้เนาะปกติีอจีบอะพออาจานี่เมยเนาะบัสต์ดีวที่ตัวผูที่ยวเวดาเอว้นิลวหาท่อเวดาเลยจะใช้ดอกผาชมูเวดาเลยอกรราผามาตลจะใช้เหรอโคตานี่เนาะเว่าเวดาตะเข้ตายเลยก็คือนี่เวดาว่าพูดเนาะดอเพลเวเลอูเวดาเลยจะใช้เพลินนี่เวดาเลเวนี้ คีราเฟลาแพนนี้เนาะตันมีด้วยนี่เนาะอ่อปัดดมมาวาตาสาคิีาเนาะเฮสโซเวลาพูมูพูเนาะแล้เอลอกุดปลุกุพูอไนนรเนาะแล้วอีนนี้เนาะเว่กควายนี่เนาะก่วยบ้านนี้เนาะพู้ซาำไรล่ะเนาะเว้กจิตโจเวดาเนาะโูดซ้ในตาทาห่านี้เนาะ มีเวลาเผลที no? tamam ่ิคกีนี่ค้นีบาเวลาเล์ชิฟชมโนดีตววลามาจาอะวเกีทีสิพากบว่าลาสาระรัเตอร์ชิฟเนาะล้สาระลพพมุละมุวาที่พาสาระตามมาจากนี่เนาะเนื้อาดเพื่อนี่เชตัวนี้เนาะเวเตอร์ผู้ามรกันนี่ตลอดกูบ้านเนาะนึกบานี้ที่เวราลลสดอตนาคนี่งเอนั้นรู้ที่นกบาีเวดาเนาะเวเนผู้สามมเตอรเขบานน่เตรัตุนกูบานนพมุลเวเนเนาะแคนี้ အဲတခ uh, ုတော aba, ့ရတော့လပါဘကွ no, ာထဲနေနမနေ uh ာ်လဖဲလာဖူစားဝဲရမပါကြ no. ီးချက်တနေနအဝဲသိညာဝဲတာလဖဲချက uh ်ကွာဝဲတာပူသနီရဲ no ့မိနစ်တဘလော်န no ော်တော့ဝဲကွ no ာရတာတခွတ်တိုက်ရနော်ဖဲလော်ဝဲနေပွဲချက်ကွာပူသဝိတဲ့တဘချုပ်လောကိုနော်ကမဲတာဖဲလော်ကိုခေါနော်စနရီမီနီလူစီဖဲနေတဲ့ဝဲနော် เอาเวที่าวเวลาและวถใชปุณนีนเนาะต้กิลเแพนเลวันี้เราแล้ตเรคินแพเลบ้างนี่กแล้วเวทล่ันมาตัเป็นอวูเรล้อย่างเนาะอันนี้เนาะพุทาดิโตบาลมอนิเตอร์ทีวีานี้เนาะเว็บชเราเวดาแก่เนาะเราโจทย์เว้าพุทาร้อมมือกานี้เนาะเราคิดจิโจทย์เวลาเนาะเราคิดเวลาลิคอนเนคิคงเกดเว่เลิกบริชพวีเพนิดเวเนาะเราคิดลุดูถทียดะพุทตาการนี้ดีเอาเวทก็เจ้าผู้เมื่อตัวเนาะดอกก่อนนี่เวลาพุทธาอะไรมีละ นี่เดเวยเนาะดอกผูนี่เนาะเอเอดอันเนาะอันลูดัเดอนเนะดอบ้านี่คุณเนาะพรลาคนนี้เนาะบเียีปัสุประตาเอดบ้านเนาะคิดถึงมวลนะนิดีตัวสิบเล่ที่นี่เนาะถ้าแกี่ยวกับ่เมีาก็ลอยได้ดีตัวเมตตาน่าดีเมีคลิปเ วะเวดาเนาะตลกเวดามู้บาหึตะกะริบานเนี่ยมู้เนี่ยญาซูโดเจเนาะมิเมียเวเนี่ยญาซูบาซาโดลกาเลอาซูลาเวเนี่ยอัสาตะกะลือด้วยนะดอเวชุ่มหน่วยดาแลซาปูมอเนาะปั๊มนุคุเลยตลกอ่ะมูน็อตเซบาเล่เนาะนะเกตินี่เนาะเวพุษะซูมอเนาะอุดาลอแลชุ่มมุลอตะติควายดาวะญนอดกะบาเนาะดอเวโอเวดาดามู้นี่นะมูนี่ไห้นี่นะ ตะเมละแตแออว่าตะเมละแอพุเลอว่าเนาะติโตละละบะลีดูท่องบะพัวกะซุเลซุเชงตพะนิละเนาะโมเวนี่ละมาละหอเทมามาโปรด่าพรอด่าละเรสเตอรองคิเชจานิยะเนาะลีดูท่องเนาะติโตอโมตอนี่อัวโมดูโลก็ค่าจานิติโอเนาะนักเกตะเมละติโตบะมาดมมาปุวยเวบะเนาะเกตโลกาติโตบะกะญอพุละปุละเดวกะพะปะสุบะพุละมะเนาะมีบะฟรีคาเดฟรีมีบะดูคาเดดูจานิสามิรอเนาะ ပဲဆရာဝဲတို့ထွက်တာတက်တော့နေဖော့ຫນူမှာเนาะဖော့တို့มาเนาะမြေဝဲဒါလာ गेट တို့เนาะတို့အမောစစ်ကောဝိုင်းနေเนาะအတကူပါကုတေတော့သောပါမเนาะမြင့်မြဲဒါလားဘာဓာိုင်နေเนาะအမ်ပစ်တဲ့တိလဲအိုတီအွန်မီเนาะ ไอคิปเปอร์เราบลาบาลอหลมาดิน anyway, ี่บลาบลาเราคุ้ท่านี่เอาเว็บบู้ดูเวดาเดอมัวบู้ดที่สิมิโอเตอร์ค่ะเออเอามัวบูจิดวยบู้ดที่สิมิโอเตปาเนาะดีตัวพี่เนาะบลาดิเนอเมืองาเนาะเคนเซดราเนาะมืองานนี่เราอะไรอ่ะเบสเฟรีจันนี่ยเราเนาะนดูตัวนี่เนาะเพล่อนแนิช่วนี่โอเอดาชินวินี่อชกตัวนี้เนาะเอาเว่ท่อเฮสคูดีลอมเนาะเอาเว่เดือดท่อเวดัสตุกลานเนาะบลาเพื่นี่เอาเว่เดือดท่อนี่นี่เนาะเอาเว่ ပါခုစုဝဲတာနော်တက်တက်ပြဝဲတာမိုးပါနော်ပါခုစုဝဲတာနော်ဘာစားတော့တက်လက်နဲ့ဒေါင်းနဲ့ပါခုစုကြီးဒီနေ့နော်ကဖလာတော့လာတယ်နော်ကိုတန်းนี่ဂျိမြအသိညာဝဲတာလက်တီပါဒီရဟောဖကဖလာတော့လို့နော်ဓာရင်းရဝဲချွမဲ့တာနော်ကမတ်လက်ချီလိုတက်လက်ကတိတရာနော်ဒီသူကဒူးနေပါဝဲတာအာမုဒ်ပူချီတကုကရောဒေါပတွင်းနေပါဝဲတာတမချင်းနော်အာ ပဒိုရူခိခိဒါဒေါ်ဝေတာဒီတော့အိုပလက်အဘ်ဗာဆာတီဖီကိတ်အချန်ဒီပါမော်နောဒီတော့အိုပလက်ထာလော့ခ်လဲနီလာမူပါနော်တာကတာကလူဇီဖာနီတော့ဝေခိခိဝေရာမူအဘ်ဗာဆာတီဖီကိတ်မော်နောဒေတာမိုးမော်နောသလုဘိုင်ရာဗာဆာတီဖီကိတ်နော်ခပလလဲတာကလဲပြာဝေတာသာဟဖလာအကတိတရာဒဝေနော်လော့ဖက်နေမွတာအော့သကောကွမ်နီနာနော်ဘာစာတော့နီနော်အမွနီတကွနီဝေတာဗာဆာတီဖီကိတ်ပါမော်နောပူသနေဝေ With hand, one sitting, but and โอเวดาตารย์นู้คิดนู้เนี่ยเว้ขึ้ก็เรื่องเว้ดมโนะบลอนี่ตบลอนยังเนี่ยเทเว้ามโนเนาะเฮจมโนะอารีดดูมโนาะตัลลูบาเว้ดานาะเราเพนอินี่เนาะมมชิท่อนี่เว้าเซอร์ติฟิเคชบีเนาะเราเพลาเว้เลเว้าละเอ่อทัศนช้ยโชคตอนีเนาะว่ากว่าด้วยเซอร์ติฟิเคชบีเนาะเราพัตเตอร์ละเซอร์ติฟิเคชันเบนอี่แล้วเว้ดตัวเนาะเราเนี่ยเว้ชุมวันเว้ดบ้านเนาะบ้านนี่คือเลยเซอร์ติฟิเคชันเบีอีกละตัวชัเลยเนาะเราเว้เฮกิตติกว่าเว้ดมนนเาะ ဘယ်ဖ no, ြင ah. ့ 1, atos, ်ဒီမနီနော်မုတ်ကျက်ကြဝဒတာခွေတော့မူနေတက်ပြဝဒအောတေရလံနမောဝက်တဟကွိနာနော်တော့အအတဟကိလပါလက်တနီကိုသာဟိကွနာနော်လတိကွာတပမောတေရနာပါတိမြကျေပါအစီအောမြတချစ်ပူကတော့ဘလားပါနော်အအတေဝရအစဏီလောနော်တေဝရအတမေတာတောပါနကိသိနေနတ်တိနေနော်ဝဲလချီထိုးရဲ့ပနေနေနော်အဖုံမုတ်အဖလက်ထော်ဝဲတာနော်တော့အဖုံမုတ် อผมเมโปตากาวัยนี่เนาะอุปแฟตโตวยะล็อกคี่เนาะอเวชุหมุเวด่ากะจาริกโลเนาะปาเมนุคุเลเนาะอมู้ตากายนี่เนาะอะตัปปะซอดเดตโลราเดอทะแล่จัยเดตโลราเดอทะแล่ตะจัยติเดตโลราเดอนอร์มีบะหน่อยเนี่ยเมตาเกวโลราแลญะติเดตโลรานอร์มีบะเนาะโคซาเน่เวซาโดชุหมุเวด่าดอเวติเปยเวด่ามือกาบะเนาะติเปยหะดามะเนาะบาเซซีมะเนาะเวนี่ เออตาเกรติตาเดนี่เนาะเมียเลมเติร์กุยตาบ้าเนาะบ้านนีคุลยมอกับบาฮเตอร์กุยตาดีอีเล่เนาะเาสิญยาเวลา้ำเมียเราพผู้บ่านน้แกว้แต่หน้าเวลาเราโมนีเติร์กุยก็รอยใจนี่บ้านเนาะรถแพนี่เนี่ยเมื่ออะไรกันนี่เทวดามเนาะเออเนาะเนช่วโมันี่ก็มียครวมเนาะเอ่อมียมีบาติมเมีเรามเติร์กุยน้าบ้าเนาะบ้านนี่คุณเลยเจราตนี้นี่เพลอ อัน e no? no, oh, p ok ha, we, no? a t w no, a y เวจู high s c o l ช่ตอนนี้เอาลอมาเวดาิลาตลาดเวดให้กเบอร์ทเวดาเดยผู้ซารน้ี้เนาะเอาไว้ที่ฮิปอปวยีนีช่วงเย้ออเลยอุปพลตลอกค่ดีวนี่ล้นนออคนี่เนาะเอาไว้แต่ช่วงารเวยเนาะบล็อกเวนนลอเวดาเเวนี่อินเทอร์เน็ตบูนาะลฮักคือเวดาผู้ซาลงมาเลย bridge park c o n n e c t c เป็นเนาะแล้ให้ทอดดอู ช่อหลอไว้ได้เลื้อทุกทุกขี้หอชี้หวยขี้โคทเนนี่เหมาะเนาะผู้ตายเถาะดดูนะกิตินี่เนาะอเว่แฉคว่แฉคว่เนนี่เนาะเวตปะละวะกลาบะเนาะแล้วเนี่ยเว่สารทมีบานเนาะเว่เวด่าดบลินนี่เนาะแพเนนี่หะปุหมเอ่อสม่านนี่เนปุ๊กเปွယ်ถ่อไว้ด่าเล่เวดี่อ่ะนี่สีเล่เนาะบล็อกแพเนนี่แนทที่ตัวเนนี่เนาะอเว่แฉคว่เวด่าเล่เอ่อ data base ตะค่ะเนาะศิฏานี่ปดั่วตั่มาเนาะละก่อไว้ด่า national center for missing and expoir chay no nito weni chi cordobita man no la phosat la halom ma mo no do pheni ni no awet do loy da mune ni mo to no le tukukya ko sin nui ma no la pheni ni no we chi we da la phosat da ga we ini a halom ma we da le new york ham le ta cha hi pheni da we no do mune ni mo to ni me da phella la august luito tukukya ko sin nui pheni da we no 菩萨ว่าโอดียจชิพุซาล่ะเราโอเดีเดี๋ยว菩萨ก้มเราก็ควดจะ菩萨ก้มเว้นนี้เนาะเอาไวนี่ย菩萨ก็ยังลงมาเว้ยและผูมุเจลลนะอาคุณอะไรเนาะเอาไวนูบาลอบักกอดเด็กเวเรามันนะเอ็งผูมุนิลกนั่นล่ะเนาะคุณอะไรช่วยช่วยพระเจ้าข้าสิคนนี้ก็ลงได้ดีล่ะเนาะเราเพื่อนยวเวสัยฟาเว้ยแตาหัวบินเนาะเราเนี่ยเนาะที่จะเว้ยแต่เมื่อวานเนาะ เมื่อคอนเซเดราตัวแผ่นเนี่ยไว้ที่ก่อไว้ดาฟอลแลนเนชั่นแนลเซ็นเตอร์ฟอร์มิสแอกสพลอยด์ชิลดรนเนาะดิเอ่อเวเน่ฐานฐานฐานเราก็ดูตัวแผ่นเนี่ยไว้ก็ดูตัวสกอร์ได้เนาะเนาะเอ่อก็ดูสกอร์ได้เอ่อพอแผ่นที่5นี้เนาะที่กว่าไว้ดาตะเดตากลุ่มเนาะบักละผู้สระไก่ฮัลโลมาเรเนาะดว่าเต็ดจ๋าไว้ดาอ๋อเนาะเอ่อเต็ดแยกขุไว้ดาละผู้สระไว้ในอู่ไว้ดาเอ่อเวเน่ อต่เป็นโนมนเลกมาทมนเล่าจดดลัวจานีมนะอไเปมไดดีะบรมมาตะขานมินิเลอนนี่ตกยรชเชบานเนาะในเตนีเนาะอที่นี้เไวอเว่เป็นโนมืดาดีตัเดพูดอะไลมาตะกานนี้ลอนาะรเพนินีเนาะอืมวามาเจอเวดาเนาเวตีเวตีกว่าเวดาพอกานนี้ลอนาะพูดเาเนี่ยมัวปาวิกลุนาะดอกพบามูบัดดารานี้เซ็คเลเวดา ကိုယ်သလာအလွန်မှနော်ပုခွခစ်စစ်တဲ့ညီတကဝဲဤအမိုးအပားမော်နော်လာမြေတာ joy the car နော်တော့စက်ကလဝဲတာဘာခစ်ရနေနော်ဒီစညဝဲတာလဲအချစ်နေကြဝဲတာဘွားတိုင်းကြီးနော်ကမေ့ဝဲတာဝဲတဲ့ဖုံမှုနော်အေးအေးဘလော့ဖန်နီချောက်ကတော်ညီဂျိုဟိုင်းနေဝဲဦးလဲတတ်မှလော့မော်နော်ဝဲနော်ကွဲဘလော့ကောနေသုခသက်ခူညာနော်ဘလော့ကောဝဲတာနေချီမော်နော်အာကောဝဲတာဖုံအဖုံမှုဝဲတဲ့ဘလော့ခော်လော်နော်တော့ ကတူစကေ da, isation, ibly, ာဝဲတာနော်ဒွန်နေတိတွယ်နည်းကတူစကောတာရမွန်နည်းနော်သူ့ဘာဝဲတာလဲဒိသူ့အခနဲ့လို့သာနော်ဒိလောကလာတင်းရလို့သာဖာရီဂျာနေလीနော်လောနေနော်အဝဲတိတဲ့စကောတာနော်ကိုနီဒဲနော်လဲခင်ညတောဘွာဒိနည်းနော်အဝဲနီလဲဥကောဝဲတာအာမွန်နောကောဝဲနီနော်ဟစ်ပိုခိုပူလဲနျူယော်ခ်ဝဲနော်ဖဲ့နည်းချောတော်နီ กว่าเทสกว่าดีเอ็นเอที่หมอเราปกบมาเรจีริมีอ่ะเนาะเดีเพื่อเราเวลาอุกเวลาเชิงตอนนี้เนาะเอ่อดีเอ็นเออสุพลาทเวลาและเวมีตะกวดเจอเวลาจอยเดอคาร์อภุมเมเนาะและมีเมดาคาลินาเรเนยไวท์และฮาร์ลอมาเวลาเล้วลาอุกัสลุยทอตุกทุกขี่อ่ขอชินนุเพนีเนาะและบัตาฮัจิโจเวลาบัตรคืนเวลาและตาชายฮีดเว่เนาะดี จมายที่ย้ยาไว้สุคือคูนาะเวที่ากิเวดามูอัปาดอบุจิสุยมิติผ้ดอเว้ในอปูเวนาะิตัวมูชิวาเล็กนดอออับมดอปาเนาะวนตุตุอตูคอลบ้าบัามนุคเลเพลอเอาว้ารลอคมาดบลอกคนนี่เนาะมูนี่เนาะจอยนี่ตูบาราผาดูนี่ยเนาะเาไว้าทอจูเนาะทอจูเอ่อ အမေလားဗာဗမနခဲ့တတူပါအတလလုံးနော်ဘလင်းနော်အပါဒေပရက်ရှင်နော်အပါဩကတိနော်မိတဲ့နေပါနော်ဘလင်းဟောကောနာဒယ်လောနော်အမိချေရတဲ့ကာဒေနော်အတင်နော်ဗာဖူမှုရဒီနေသော်တော်ခါစစ်ကောမိချေရတဲ့နော်ဗာလားဖူမှုနော်မိဝင်းနေနော်ချီရနေဒီတော့အပွေးထားတော့ကြာတာချီအပွေးထားလို့စားချင်နော်ဗာမြို့ခုတ်လဲနော်ဝေတီ เตลอสามนนะออบ้มีคนเย่ตเตล้วแต่ชชยเลยบ้มนี่คนเยู่อตุเตบาลเลยเนาะยี่เม่อุตเแล้วตช่ยดีตัมื่ลว่เฮ้ยผมเมื่อวานยี่ตอไว้นี่ตาปฏิปากมาลอสาเดียตาปฏิปากมาลอสามอนะดอเพล่อผมเมอคารีนาฮาลมาโอตนนี่เวียลอกขนี่เนาะคาดจอยนี่ลอพาเนาะบั้มนี่คนเหล่ว้ติ้าตัตบาอัตเล่เดี๋ดิโตละเอไว้นี่ किराड वने कखुखयालो तावानि त ည ोबान चिया वेति लप फावैदा दो लेकि न्या वेति चोय चोको वैदादा फुसी ओ वैदा ना बसा दो अनेची डुवे नि ना कि チ बा कि वैदा ना अकिचा अमोनोको आ पानोको दो दो वेति फा ना बसा दो ना अवे अता सेक्लर लो अ अमोट गले अखुनी ओरानी ओ दि वैदा लो ना नाकि तिओ दि नि हेलो နေတီနော်လားအမြင်တော့ကောက်မြေခလေးနာကြည့်ချလို့တာတဲ့ဟိပခုပုံတော့အချက်တော့နီးနော် FBR တို့လည်းနီးလေဖော့ဝဲတာ and pathway ဝဲနော်တော့ပညာချက်တာနေတာတမျိုးရဲ့ချစ်တနည်းလေနော်ဟိုနီး FBR ဖော့ဝဲတာတော့ blood init မတလူကွာဝဲတာလဲဟာချစ်ကြအခုဝဲတာပါဖိုးချမ်းနေပါနော်မြေဝိနည်းနော်တာဟိဝဲတာတစီညော်လဲအဝဲကပတ်လို့ဗာတာခူတချီခီနီယာနော်တော့ဝဲနည်းမြေဝဲတာ เอ่อผู้ซายด้วยเนาะแล้วบาจจ่าจีโจ้ไว้าออกเนาะแล้วเวลาชิคุยต่อค่ะเนาะโดยคิดชิดสนี่เวล็อกีมานี่เนาะคิชิกิเวลาฮิปฮอปปูเนาะไม่บาตเตอรนี่ถ้าเวลาก็เวลาต็ลอลลลลัดมีลอบำนุกุเล่ไดดีนี่ตะเกียรกรอบานเนาะบางนุกุเล่ผู้ซายผ่าแล้วก่เขื่อนทีผ่านี่เนาะอาทิตย์นี่ลอมาเนาะแที่ยวทเพื่อนทั่วบ้านเนาะเมียเต้าอมูนี่เอ่อ အကြွေအော်အနိပါတ်တိညာပါမော်နော်အဝင်းကြီးမေရာကိစ္စကတော့တိတော့ကနာရမဲတိတော့ကနာမင်းမင်းကြီးဟဲတမ်စာကော်လာကွန်မန့် Subscribe ဆစ်ကြໄວဒါလား The Grand Post YouTube Channel Follow ဆစ်ကြတာ Facebook Page နဲ့ဒီကေ